คาสองแสนแปดหมื่นบาท
เชิญค่ะ
ออนไลน์เปิดราคาแล้วมากกว่าใช้ข่าวสุริตำได้สองแสนแปดหมื่นบาทราคาออนไลน์สองพันสี่พันราคาเป็นค่ะสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาทสองพันหกพันบาทสองพันแปดกินราคาสองแสนแปดหมื่นแปดพันบาทสองแสนเก้าหมื่นบาทสองแสนเก้าหมื่นบาทราคาออนไลน์สองแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นนับสองสองแสนเก้าหมื่นบาทออนไลน์สองพันราคาในลานสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสองพันบาทราคาหน้าลานสู้ได้ต่อมาได้มากกว่าเชิญค่ะสองแสนเก้าหมื่นสองพันบาทราคานี้ที่หน้าลานนะสองแสนเก้าหมื่นสองพันบาท
หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน หนึ่ง นับสอง
สองเก้าสอง หน้าลานออนไลน์สู้ต่อ bid ค่ะสองแสนเก้าหมื่นสองพันสองแสนเก้าหมื่นสองพันบาทสองเก้าสี่ออนไลน์ bid ค่ะสามศูนย์สามเก้าหก bid ค่ะ ลูกค้าต้อง bid นะเสนอราคาในช่อง message ไม่ได้รถลูกค้า bid เลยค่ะ bid ได้ไหม bid ไม่ได้แจ้งได้ กดสีแดงเป็นสีน้ำเงินแล้วกดสีน้ำเงินอีกทีค่ะ ลูกค้ากดสีน้ำเงินอีกทีค่ะจะได้สองเก้าสี่ ลูกค้าขา สองเก้าสี่สามศูนย์สามเก้าหกลูกค้า bid อีกทีหนึ่งลูกค้าเข้ามาในระบบแล้ว ลูกค้ายืนยัน bid อีกทีค่ะ ลูกค้ากดได้ไหม กดได้ไหมคะ สองเก้าสี่ค่ะสองเก้าสี่ออนไลน์สองเก้าหกหน้าลานสองเก้าหกหน้าลานค่ะออนไลน์สู้ต่อ
เปลี่ยน
bid นะสองแสนเก้าหมื่นหกพันบาทราคาหน้าลานสองแสนเก้าหมื่นหกพันบาทค่ะสองเก้าหกแปดพันออนไลน์สองเก้าแปดออนไลน์สามแสนหน้าลานค่ะสามแสนบาทลานประมูลสามแสนบาทราคาหน้าลานสามแสนสองพันราคาออนไลน์สามแสนสองพันบาทสองพันออนไลน์สี่พันหน้าลานสามแสนสี่พันบาทสามแสนสี่พันค่ะหกพันราคาออนไลน์แปดพันหน้าลานสามแสนแปดพันบาทราคาในลานสามแสนแปดพันบาทสามแสนแปดพันสามแสนแปดพันบาทหนึ่งหมื่นออนไลน์สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาในลานสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันในลานสามหนึ่งหมื่นราคาในลานสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันราคาออนไลน์สามแสนสองหมื่นบาทราคาหน้าลานสามแสนสองหมื่นบาทสามแสนสองหมื่นบาทสามแสนสองหมื่นนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นนับสองสามแสนสองหมื่นบาทราคาในลานสู้ได้ต่ำได้ได้มากกว่าเชิญค่ะสามแสนสองหมื่นบาทราคานี้ที่หน้าลานประมูลสามแสนสองหมื่นบาทค่ะนับ
เปลี่ยน หนึ่ง หนึ่ง เปลี่ยน หนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะหน้าลานประมูลได้ไปสามแสนสองหมื่นบาทหน้าลานใช้ป้ายหมายเลขค่ะ